มีคั่วกลิ้งไป
คนนี้
มา ข้าวผ่านไหมอย่าลืมไม่ลง
หมดแล้วครับ
ข้าวผ่านไหมน้ำพริกรสดีมีนะเว้ยมีรสเด็ดๆที่ไหน
ป้าติ๊ก
มี
ครับ
เอ๊
แสดงว่ามาไม่ถึงพี่
ซื้อน้ำพริกแทนผัก
ถึงแล้วไง
เออ
ต้องกินน้ำยากะทิ
แน่นอน มาราชบุรีไม่มาหายายติ๊กเนี่ยมึงไม่ถึงนะ
เนี่ย
แม่ไม่ด่า
ตำรวจไปทีหลังเช็ค
แม่ เดี๋ยวแม่ไม่ด่าไม่มีความสุขไม่ด่าไม่มีความสุข
ตำรวจทีหลัง เฮ้ยมึงจะไปเช็ค ผิดคนนะมึงจะมาเช็คกับกูก่อนแล้วก็ไปเช็ค
<laughs> คุณหน้าไหม
เฮ้ยน้ำพริกจีราดกระดูกอร่อยนะ
ของแท้ครับเนี่ย
ให้สดร้อนๆที่เต็มเลย
นี่ <laughs> ได้ยินเสียงป้าไหมครับ
พี่เทพมันยาเบาๆ
ของแท้
ไอ้กิ้วนี่มันสุด
รับน้ำอะไรไหมจ๊ะชาดำลำไยน้ำ
หรือแม้กระตัดพลอยสองคนนี่
ผักแพรวครับ
ฮ่าฮ่าฮ่ากูไม่ได้ขาย
เพลินมากครับ ดูป้าเขาวางผักนะ <laughs> ผัก
มึงใส่ปากแล้วมึงเคี้ยว นี่มันแก้ไอ้นี่นะท้องอืดท้องเฟ้อไอ้นี่ ขมิ้นอ้อย มาละ พันเกษตร หวานกรอบรสอร่อยเฮ้ยไม่เห็นหน้าไม่เห็นปากกูเลยน่ะ โทรศัพท์มึงดังปี่เลย ไม่เห็นหน้าเห็นปากกูเลย
มันย้อนแสง
ฮะ
<laughs> ป้าติ๊กบอกไม่เห็นหน้ากูเลย
ดังปึ๊ดปึ๊ด
เนี่ยอันนี้สวยเลยป้าติ๊ก
นี่ นะ
เนี่ยอันนี้สวยเลยอันนี้อะไรอัญชัน
อัญชันชะรอหัวงอกแต่หัวกูแดกไม่ทันละ ฮ่าฮ่าเอามึงกินเข้าไปนี่อร่อยมากอัญชัน
อร่อยเนี่ย
นี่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 จิ้มนี่อ่ะ
ของแท้ครับ ป้าติ๊ก
ตัวเองอ่ะนี่
ขอบคุณครับ
ใบเหลียงมาสดสด ผักชีราวงามเลิศประเสริฐศรีสั่งมาจากประเทศนอก
<laughs>
เชื่อไม่เชื่อ
โอ้แน่นอนจริง
เอาอยากตาหวานไม่ต้องไปหาหมอหยอดตานี่เลย โอ้
รู้ทุกอย่างครับสรรพคุณผักบุ้ง
โห ผักบุ้ง <laughs> เออกินเข้าไป กินเข้าไป นี่
ดูป้ามีความสุข
มะระ แช่อิ่ม หวานกรอบร่อนอร่อยไม่มีขม ไม่มีขมนี่มึงถามคนนี้ได้ ซูมมาเลย ซูมมากิน
อ๋อ
กิน
อ๋อนะครับ อ๋อ
เห็นไหม
มาจากจังหวัดอะไรครับ
ไม่ใช่ไอ้นี่นะจ๊ะ ไม่ใช่หน้าหมานะจ๊ะลูกค้านะจ๊ะที่กินเนี่ย
อ๋อ ครับ ไอคนนั้นน้องผมเองอะครับป้า <laughs> ครับ
เฮ้ยบอกไอ้นี่บอกคนที่ดูว่าไม่ใช่หน้าหมาเดี๋ยวเขาคิดว่าหน้าหมา
นี่แน่นอนครับ
แน่นอน นี่นะคะ
ราชบุรีครับ
ขมิ้นอ่อนนะคะ ขมิ้นอ้อยหวานกรอบร่อนอร่อยนะ
ขนมจีนป้าติ๊ก ราชบุรี
โอ้ยนี่กำลังกินเลยนะ
อ๋อ
อร่อยมาก
ดูป้ามีความสุข นี่เกษียณไปหลายปีแล้วนะครับเนี่ยดูหน้าตาป้า
อ่ะของนอกของนอก ของนอก
ครับ
ของนอกนะจ๊ะ
เออ
ของนอกของนอกนะจ๊ะนี่
ของนอกก็มีผักนอก่ก็มี
นี
<laughs> ขอบคุณครับป้าครับ
นี่เห็นไหมนี่ เห็นไหม
โอ้นั่น มีอีกนะครับ
ยอดทานตะวันอ่อนยุบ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 
ครับ อ๋อ ขอบคุณป้าครับเดี๋ยวผมกินก่อนจะไม่ทันเขา
อ้าวกิน ทานตะวันอร่อยมาก
ยอดพลัดถิ่น
นี่ครับ ป้าติ๊กครับ ราชบุรีราชบุรี เคยเห็นไหมครับกองผักสูงกว่าหัวผมเนี่ย เหรอ จับเนี่ยอะไร
ผักอีกแล้วครับ ดู
ผักอยู่ตรงหน้านะครับ
ขนมจีนจานหนึ่งเล่นผักไปโลกว่าแล้ว
เกือบกินไม่ได้นะ
วันนี้ตั้งนานไม่หมด
ตอนเข้ามาเข้าได้แต่ตอนออกออกไม่ได้อ้วน
อย่านะน้ำพี่แก้ว เอ
ติดร่อง
อแต่ที่
ติดตามช่องยอดพลัดถิ่น
แต่ถ้าเกิดมึงกินไม่หมดนะแพ้กูเอาพวกมึง3 ชั่วโมงนะ พวกมาด้วยเราไม่รู้มัน ขายมือนึง เฮ้ยมันมากินของเรา
เดี๋ยวลูกไป